ก่อนไปชมคลิปก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันให้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะบินไปฝรั่งเศสอีกรอบนึงแล้วนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมารีวิวให้ฟังนะคะ ถึงขั้นตอนนะคะ ถ้าใครอยากบินไปฝรั่งเศสนะคะ ต้องทำยังไงเนาะ flight ที่ไปบินไปฝรั่งเศสนะคะ เราไปกับ เค แอล เอ็ม นะคะ ก็คือเราจะบินไปจากไทยนะคะ ไปลงเครื่องที่ Amsterdam นะคะ แล้วก็จะจาก Amsterdam เราจะบินไปที่ลียงนะคะ ที่ฝรั่งเศสเนาะ
สายการบินที่บินไปฝรั่งเศสนะคะก็มีให้เลือกเยอะนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าบินตรงก็จะเป็นเอ่อเอ่อการบินไทยนะคะ แล้วก็แอร์ฟรานซ์นะคะ ที่บินจากกรุงเทพไปลงที่สนามบินปารีสนะคะ หรือว่าถ้าต่อเครื่องก็จะเป็นเอ่อของ เค แอล เอ็ม นะคะ หรือว่า Emirates นะคะแล้วก็สามารถเลือกได้นะคะ
เริ่มแรกนะคะ ถ้ามีญาติมาส่งเนาะก็จะมาตรงผู้โดยสารขาออกตรงนี้นะคะ ต่อมาค่ะก็มาตรงช่องรถส่วนบุคคลตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นไทยแอร์เวย์ค่ะก็จะเป็นแบบประตูหน้าๆหน่อยนะคะ ประตูแรกๆเนาะ แต่ถ้ามาที่ เค แอล เอ็ม หรือว่า Air France นะคะจะอยู่ท้ายๆเนาะก็จะเป็นประตู แปด นะคะพอมาถึงที่สนามบินนะคะ เราก็ต้องมาดูจอตรงนี้นะคะ ว่าตรงเคาน์เตอร์สายการบินเขาเปิดให้เช็คอินหรือยังนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ เวลาดูนะคะ ก็เราก็ต้องดูนะคะว่าเราอ่ะบินเวลาไหนนะคะ ในตรงช่องแถวแรกนะคะ สมมตินะคะว่าอ่ะเราบินตอน สิบเอ็ดโมงสิบนะอ่าเราสมมติเราไปกับ Air France นะคะ ไปลงบินตรงไปลงที่ปารีสนะคะเอ่อ flight บิน เอ เอฟ หนึ่งเก้าเก้า นี้นะคะ เขาก็จะบอกนะคะว่าเคาน์เตอร์เปิดแล้วนะคะ อยู่ที่เอ่อช่อง R นะคะ เราก็ต้องไปตรงช่องแถว R นะคะ แต่ว่าถ้าเคาน์เตอร์ปิดนะคะ เขาจะขึ้นโชว์แบบนี้ค่ะว่าเออเคาน์เตอร์ปิดอยู่นะคะ ยังยังไม่เปิดเนาะที่แถว R นะคะ ก็จะเป็น Air France กับ เค แอล เอ็ม นะคะ ก็คืออยู่ที่เดียวกันนะ เพราะว่าเขาเป็นกลุ่มเดียวกันนะคะ ตรงนี้นะคะเขาก็จะมีเอ่อ kiosk นะคะ ให้เราสามารถเช็คอินนะ print tag มาติดกระเป๋าเนาะ แล้วก็ print เอ่อ boarding pass เองได้นะคะ ถ้าคนเยอะนะ แต่ถ้าคนน้อยนะคะ เราสามารถมาที่เคาน์เตอร์ตรงสายการบินได้เลย มาตรงเอ่อเคาน์เตอร์สายการบินนะคะ เพื่อที่จะมาโหลดกระเป๋านะคะ ชั่งน้ำหนักเนาะ
ตอนนี้นะคะที่นั่งของเรานะคะ ตอนแรกเราจองเลือกตั๋วเป็น economy ธรรมดานะคะ แล้วก็โทรโทรไปขอเลื่อนเป็น เพราะเรามีเด็กเนาะแล้วเราเลยขอที่นั่งเปลี่ยนเป็นเอ่อที่นั่ง bulkhead นะคะ ทางสายการบินเขาว่า confirm นะโอเคได้ที่นั่งตรง bulkhead เนาะล่วงหน้า หนึ่งถึงสอง วันก่อนที่จะบินนะคะ ปรากฏว่าโทรไปเช็คอีกรอบหนึ่งเช็คอีกรอบหนึ่งอ่ะปรากฏว่าที่นั่งเปลี่ยนนะคะโดนย้ายนะอืมตอนแรกคิดว่าจะไม่โดนย้ายแล้วพอดีย้ายเนาะแล้วทีนี้ก็เลยมาคุยกับทางหน้าเคาน์เตอร์เนาะหน้าเคาน์เตอร์เขาก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนที่นั่งให้พอดีมันมีว่าง แถวตรงกลางที่เป็นที่นั่งสี่ที่นั่งให้เนาะสำหรับเราโอเค ดีไปนะคะ ตอนนี้กระเป๋านะคะ ก็อันนี้น้ำหนักเกินได้นะคะคือปกติมันจะเป็น ยี่สิบสาม โลบวกลบเนาะก็บางบางใบก็จะ ยี่สิบสามจุดหก ยี่สิบสามจุดแปด ยี่สิบสี่ ก็ได้นะ ยังได้อยู่ ตอนนี้เราเช็คอินเสร็จแล้วนะคะ ได้ boarding pass เนาะก็ boarding pass นะคะแนบกับพาสปอร์ตให้ดีเนาะแล้วก็ก็เก็บเอาไว้ให้ดีนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราเดี๋ยวไปที่เอ่อ immigration นะคะ ไปผ่านตมก่อนเนาะของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปใช้ fast track นะคะ fast track ก็มันมันได้นะคะสำหรับเอ่อใครที่มีเด็กนะคะสำหรับใครที่เป็นเอ่อใช้สิทธิ์ บี โอ ไอ นะคะก็ได้นะคะ หรือว่าคนท้องก็ได้นะคะ ก็มาใช้ที่ fast track อันนี้ได้นะคะ ข้างหลังนะคะ ตรง row ตรง W นะคะ
ผ่านจุดสแกนกระเป๋ามาแล้วนะคะ แล้วก็ผ่าน Immigration แล้วเนาะ เราก็จะมาถึงตรงจุดนี้นะคะ ที่เป็นทางแยกนะคะ ระหว่างซ้ายกับขวาเนาะ เราก็จะมาดูบอร์ดตรง boarding pass นะคะว่าเเขาบอกว่าต้องไปที่ gate ไหนนะคะ หรือจะมาดูตรง หน้าจอตรงนี้กันได้นะคะว่า เเผื่อมีอัปเดตนะคะ เขาเปลี่ยน gate เราก็จะมาผ่านตรงโซน duty free นะคะ ก็ดูเวลา boarding กันด้วยนะว่ามีเวลาช้อปปิ้งหรือเปล่านะคะ
ก็เดี๋ยวเราจะต้องไปที่ gate นะคะตรงหน้าจอเราก็ต้องมาคอยเช็คนะคะ เราก็แถวแรกเนาะเราก็จะดูเวลาเวลาที่เราไปก่อน นี้เราบินนะคะ ตอนเที่ยงเนาะ เค แอล เอ็ม ไปที่ลงที่ Amsterdam เนาะ เค แอล แปดเจ็ดหก ไปที่ gate เอ่อ อี แปด นะคะ โอเค พอเรารู้เวลาแล้วเออเราก็ไปที่ gate อี แปด นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปรอนะคะ ที่หน้า gate ดีกว่านะเพราะเหลือเวลาอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงจะเริ่มเวลา boarding pass ของ เค แอล เอ็ม นะคะ ประตูก็จะเปิดให้เราเอ่อเข้าเครื่องได้ก่อน ครึ่งชั่วโมงก่อนเวลาบินนะคะ แต่อันนี้แล้วแต่สายการบินเนาะเราก็ต้องเช็คอีกทีหนึ่งนะคะว่าเราไปสายการบินไหนเนาะก็เดินไปตามป้ายนะคะ ก็คือเนี่ยค่ะ E เนาะ E ก็คือต้องเลี้ยว อี แปด เลี้ยวซ้ายนะคะ ถ้าใครบิน Business หรือ First Class นะคะก็สามารถไปนั่งที่เราได้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ อี แปด ตรงไปนะ นี่ก็สองข้างทางก็จะมี duty free นะคะ อ่า อี แปด นะคะ ก็เดี๋ยวลงข้างล่างนะคะ นี่มีบันไดมีบันไดเลื่อนเนาะ ลงไปข้างล่างอีกนะคะ ไปลิฟต์ตรงนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเราลงไปลิฟต์เนาะ
เนี่ยค่ะก็จะมีป้ายบอกอีกนะคะว่าฝั่งขวาฝั่งซ้ายนะคะ ไปเอ่อ gate ไหนนะคะ ของเรา อี แปด เนาะไปฝั่งขวานะคะ ก็เดินต่อไปอีกนะคะ ก็เวลามาที่สนามบินนะคะ ต้องเผื่อเวลามาถึงสนามบินก่อนล่วงหน้า สอง ชั่วโมงก่อนเอ่อเวลาบินนะคะ เพราะว่าเรากว่าเราจะผ่าน process ต่างๆมาค่ะ แล้วกว่าจะเดินมาถึงที่ gate อีกก็ต้องใช้เวลานะคะ อันนี้ค่ะเครื่องบินของเรานะคะ ก็คือของ เค แอล เอ็ม จะเป็นเครื่องบินสีฟ้าแบบนี้นะคะ
ก็เดี๋ยวรออีก สิบ นาทีนะคะ จะเริ่มเวลา boarding แล้วนะคะ เดี๋ยวจะเมาให้ฟังนะเออพอเช็คกระเป๋าเสร็จมาที่ตมนะคะ มาที่ immigration นะคะ เจอ เจอเรื่องอีกนะคะ ก็ที่จุดที่ให้เขาตรวจเอกสารใช่ไหมแล้วก็ยื่นพาสปอร์ต เอาไปเลยสี่เล่มใช่ไหมมาสี่คน เราก็เลยมาเช็คพาสปอร์ตอีกรอบนึงค่ะว่าเขาเออสแตมป์วันที่ในพาสปอร์ตครบทุกคนหรือเปล่านะ เผอิญว่าไปเช็ค พาสปอร์ตของลูกคนโตเขาไม่ได้เอ่อสแตมป์วันที่ในพาสปอร์ตนะคะ แต่ว่าพาสปอร์ตลูกคนเล็กเขาสแตมป์อยู่เนาะ ก็เลยต้องเดินกลับไปที่เอ่อทางเจ้าหน้าที่ที่เขาสแตมป์อ่ะบอกว่าเออ คุณลืมคุณลืมเอ่อสแตมป์วันที่ ให้ให้ลูกอีกคนนึงคือเขาก็บอกว่าอ่ะก็คุณให้พาสปอร์ตเออมาทีเดียวสี่เล่มอะไรอย่างเงี้ยเออมาทีเดียวกองกันเลยสี่เล่มอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันต้องให้คนต่อคนอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเราก็ว่าเออมาสี่คน มาสี่คนก็ให้มาสี่คนก็ให้พาสปอร์ตสี่เล่ม อืม แต่เขาลืมลืมประทับตาคือถามว่าเออถ้าเขาลืมประทับตา มันจะมีปัญหาอะไรไหมก็คือถามว่ามันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเออหนักนะคะ แต่ว่ามันอาจจะเสียเวลา เคยเจอแบบเนี้ยนานมาแล้วนะของลุงคนโตเออขาออกลืมประทับตาเนาะตอนขาเข้าลูกกับแฟนเออติดตมอยู่เพราะว่าเออเขาต้องเช็คเออเอกสารเช็คอะไรพวกนี้เนาะ ใช้เวลาเช็คนานเนาะทางที่ดีก็ให้เขาสแตมป์ดีกว่านะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเวลาที่เราบินกลับเข้ามาไทยนะคะใกล้เวลา boarding แล้วเนาะก็รอขึ้นเครื่องค่ะ ก็ใครที่มีเด็กนะคะจะเป็น priority lane นะคะขึ้นเครื่องก่อนเนาะแล้วก็ถ้ามีใครมีเอ่อบัตรนะคะของเอ่อ Flying Blue นะคะ เหมือนว่าเป็น member วี ไอ พี อย่างเงี้ยค่ะเออก็จะได้เอ่อเช็คอินแล้วก็ขึ้นเครื่องก่อนนะคะ เครื่องบินลำนี้นะคะที่เราจะไปมีสองฝั่งนะคะ ฝั่งนี้เนาะถ้าจะเป็นเอ่อ first class กับ business เนาะ อันนี้ของเราบิน economy นะคะ ก็ดูที่ตั๋วนะคะว่าเรานั่งที่แถวไหนเนาะ ของเรานั่งที่สิบห้านะคะ จะอยู่โซนตรงกลางลำนะคะเรายังนั่งแถวที่สิบห้านะคะ ก็จะเอาของใส่ ได้สองฝั่งเลยนะคะถัดจากเอ่อตรงที่เป็น bulkhead ไม่กี่แถวนะคะ มีอะไรให้บ้างเนาะ มีถุงนะคะ มีหนังมีเกมให้นะคะ เครื่องมาก่อนก็จะได้เปรียบตรงที่ว่า เอ่อเก็บกระเป๋าเก็บของเก็บอะไรเก็บกระเป๋าใส่ข้างบนได้มีที่เก็บเนาะถ้ามาทีหลังก็อาจจะไม่มีที่เก็บมีที่เก็บน้อยเนาะหรือว่าต้องไปเก็บไกลเนาะ อันนี้เราก็เก็บ ตรงข้างบนยังมีที่ว่างอยู่เนาะเพราะว่าสัมภาระของเราค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ
บนเครื่องนะคะก็จะมีของเล่นแจกให้เด็กโตเหมือนกันนะคะ ในห้องน้ำนะคะก็จะมีที่เปลี่ยนแพมเพิร์สเด็กนะคะ ก็จะกดขึ้นตรงนี้เนาะก็จะกางออกมาค่ะแล้วก็สามารถเปลี่ยนแพมเพิร์สเด็กได้นะคะห้องน้ำก็จะมีพวกสบู่ครีมนะคะ hand cream นะคะให้เรา ใช้นะคะ ห้องน้ำก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถ้า ล็อกนะคะล็อกสุดเนาะไฟก็จะเปิดนะคะ อันนี้เป็นเมนูเด็กนะคะ ก็จะเป็นพาสต้ากับไก่นะคะ ก็แต่ถ้าเด็กต่ำกว่าอายุสองขวบแล้วเออนั่งกับผู้ใหญ่นะคะ เขาก็จะไม่มีอาหารเด็กเล็กให้นะคะ เราต้องเสียตังค์เพิ่มนะคะ ถึง Amsterdam แล้วนะคะ เราต้องไปต่อเครื่องนะคะ ไปฝรั่งเศสเนาะ ก็ถ้าต่อเครื่องนะคะ ก็จะมาทางซ้ายนะคะ ก็คือ all gate แล้วก็ transfer นะคะ มาตรงจุดนี้นะคะก็จะมีป้ายบอกตลอดทางนะคะ แล้วก็เราต้องไปที่ gate ไหนนะคะ บางทีนะคะใน boarding pass จะยังไม่โชว์ gate นะคะ เอ่อ flight ที่สองที่เราจะต้องต่อเครื่องเนาะ เราก็ต้องมาดูที่จอตรงนี้ค่ะ
เราไปต่อที่ลียงนะ gate บี สามห้านะคะ ดูเลข flight อีกทีนึงนะ เพราะว่ามันมีทั้ง flight ของ เค แอล เอ็ม แล้วก็ flight ของไอตัว Air France ด้วยเนาะ
ดูกันทันไหมคะ ก็คือในหน้าจอเขาจะโชว์ flight ที่เรามาใช่ไหมคะ ก็คือ เค แอล นะคะ สามห้าเจ็ดหก นะคะ ของ เค แอล เอ็ม เนาะ ทีเนี้ยเราต้องจาก Amsterdam ไปลียงนะคะ ฝรั่งเศสเนาะ เราจะต้องนั่ง Air France นะคะ เอ่อ เอ เอฟ หนึ่งเจ็ดเก้าเก้า ฉะนั้นนะคะ ในหน้าจอมันก็จะโชว์ทั้งสอง flight นะคะ ทั้ง flight แรกแล้วก็ flight ที่สองที่เราต่อเครื่องนะคะ
ต้องสแกนกระเป๋านะคะ
สแกนกระเป๋าเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะมาออกมาในของโซน Duty Free นะคะ แล้วก็ Lounge ของเอ่อของสายการบินนะคะ ก็จะก็จะอยู่แถวนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ลงไปข้างล่างนะคะเอ่อก็เพื่อที่จะเดินไปที่ gate
ตอนนี้ก็ลงมาข้างล่างแล้วค่ะ ข้างล่างก็จะเป็น Duty Free เนาะ ก็เราก็สามารถช้อปปิ้งได้นะคะ แต่ว่าก็ต้องดู เอ่อเวลาที่เครื่องจะออกด้วยนะคะ ของเรามีเวลา อีกสองชั่วโมงนะคะ ก่อนที่เครื่องจะออก ก็สามารถช้อปปิ้งกินข้าวก่อนได้นะคะ ก่อนที่จะไปเอ่อผ่าน immigration ก็ได้นะคะ ถ้ามีเวลาเหลือนะ อันนี้อันนี้ของเราเมื่อกี้นี้ดูบอร์ดเป็น B ใช่ไหม บี สามห้า ใช่ไหมคะ มันก็จะมีป้ายบอกเนาะว่าโซน B โซน C โซน D ไปตรงไหนนะคะ เดี๋ยวไปผ่านเอ่อ immigration ก่อนนะคะ ถ้าเป็นพาสปอร์ตยุโรปไปทางนู้นนะคะ ถ้าเอาพาสปอร์ตมันอีกทางอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ของเราก็มาเข้าช่องเอ่อ all passport นะคะ ก็คือมีมีเราคนเดียวที่ถือพาสปอร์ตไทยเนาะ นอกนั้นแฟนกับลูกก็มีพาสปอร์ตฝรั่งเศสสามารถไปอีกช่องหนึ่งได้นะคะ ตอนนี้เราผ่าน immigration แล้วนะคะ ก็จะมีป้ายบอกนะคะ ว่าไปทางไหนเนาะ A B C D นะคะ แล้วก็ transfer ตรงไปนะ ก็จะมีป้ายบอกนะ B ไปทางขวาเนาะอย่างเราเป็นทางขวาเนาะ แต่ถ้าว่าถ้าใครที่เป็นบิน business นะคะ ถ้าจะไปเล้าของ เค แอล เอ็ม ก็ได้นะคะ ก็คือไปโซนซ้ายนะคะ เล้าของ เค แอล เอ็ม ก็จะมี lounge one แล้วก็เอ่อ lounge two นะคะ ถ้ามาที่นี่นะคะ ก็แนะนำซื้ออันเนี้ยค่ะ เอ่อวัฟเฟิลนะคะวัฟเฟิลของเนเธอร์แลนด์นะคะ ก็ที่นี่ก็จะเป็น มีชื่อเสียงอยู่นะคะ ก็ซื้อไปฝาก เพื่อนได้ฝากญาติได้นะคะ สามกล่องสิบสองยูโรนะคะ แล้วก็มีเนี่ยพวกที่เป็นช็อกโกแลตนะคะแบบเนี้ยแล้วก็จะมีเป็นของ souvenir นะคะ ที่เป็นแบบรองเท้าอย่างเงี้ยอันนี้น่ารักอันนี้ก็เป็นของฝากได้ค่ะ นะคะมีป้ายอีกเนาะ B
B นะ gate B ตรงไปนะคะ อันนี้อย่ามาเล่าตอนถึงตอนที่เอ่อตอนเช็คกระเป๋านะคะ ก็คือถ้าถ้าเรามาจากโซนเอ่อที่เป็นยุโรปเลยค่ะก็คือไม่ต้องเช็คกระเป๋าแล้วเนาะแต่ทีนี้เราบินมาจากไทยเนาะเราก็ต้องมาเช็คกระเป๋าอีกรอบนึงเนาะ ใครใครใส่เสื้อฮู้ดหนาๆแบบนี้นะเขาก็ให้ถอดออกนะคะ แล้วก็ผู้ชายก็ถอด belt เนาะถ้าของใครที่มากับลูกนะคะ ก็คือ ถ้าของอะไรที่เป็นน้ำค่ะ ก็คือไม่ต้องแยกใส่ใส่กระบะนะคะ อีกทีนึงเนาะไม่ต้องเอาออกมาข้างนอกเนาะก็คือใส่ทั้งกระเป๋าเลยเนาะอย่างเช่น ถ้ามีสัมภาระของลูกนะคะ มีพวกน้ำพวกนมนะคะ ก็ใส่รวมกันในเป้ เลยนะคะ ก็ คือทุกทีอะทุกรอบอะอันไหนที่เป็นของเหลวนะคะ ก็คือเขาจะมาแยกละเอียดตรวจในเครื่อง เออเล็กอีกทีหนึ่งเนาะเพื่อตรวจหา เออพวกสารทำวัตถุอันตรายเนาะแต่ทีนี้ว่ารอบนี้ก็คือไม่ได้มีตรวจเพิ่มอะไรเนาะเรามีเวลา transfer เครื่องสองชั่วโมงใช่ไหมตอนนี้ก็ เวลาผ่านไปเร็วมาก ไม่ได้ช้อปปิ้งอะไรเลย คือแค่ซื้อแค่วาฟเฟิลอย่างเดียวเนาะก็เกือบจะหมดเวลาสองชั่วโมงแล้วนะคะ ก็อันนี้เราก็ต้องเดินไป ที่ gate เนาะก็เหลือเวลา เหลือเวลาอีกสิบนาทีนะคะ จะเริ่มเอ่อเริ่มเวลา boarding แล้วเนาะ
เนี่ยค่ะ ตรงนั้นเนาะอยู่สุดทางเลยค่ะ บี สามสิบห้า เป็นประตูสุดท้ายเลยนะคะ
ถึงสนามบินลียองแล้วนะคะ ไปเอากระเป๋าตรงนี้เนาะ exit ตรงนี้นะ พอออกมาแล้วนะคะ เราก็มาดูหน้าจอตรงนี้นะคะ ว่ารับรับกระเป๋าตรงเอ่อ ที่แถวไหนนะคะ มันก็จะมีบอกเนาะ ไปเอาที่กระเป๋าที่โลแปดแถวแปด ตอนนี้ก็ประมาณห้าทุ่มครึ่งนะคะ ของเวลาที่ฝรั่งเศสนะคะ เอ่อถ้าประเทศไทยก็จะประมาณตีสี่ครึ่งเนาะก็รวมเวลาทั้งหมดที่เอ่อเดินทางนะคะ ก็จะประมาณสิบหก สิบเจ็ดชั่วโมงนะคะในรอบนี้เนาะก็ เออ เหนื่อยหน่อยไฟที่ว่าเออนานเนาะถ้าใครจะมาเที่ยวที่เออฝรั่งเศสมาต่อเครื่องเอ่อที่ Amsterdam นะคะ ก็คลิปนี้ขอจบการรีวิวไปก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวขอตัวไปนอนก่อน <laughs> บ๊ายบาย
กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันให้ด้วยนะคะ